ขอขอบคุณทุกท่านที่ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และผู้สนับสนุนทุกท่านที่ donate กันเข้ามาและทุกๆคอมเมนต์ที่เข้ามาติชม กระผมจะนำทุกๆคอมเมนต์ไปปรับปรุงและพัฒนาคลิปต่อๆไปครับขอบคุณครับ
ข้าได้ยินมาจากท่านพี่ว่ากองทัพของนายน้อยฉางเกอมุ่งหน้าไปที่ดินแดนทางตอนเหนือแล้ว คงจะกำลังตามล่าพวกที่เหลืออยู่ของเหล่าโจรทั้ง13นั่นละ
เหล่าโจรทั้ง13ที่หลงเหลืออยู่งั้นเหรอ คงจะไปยั่วยุประมุขลู่อีท่าไหน เขาถึงตามล่าขนาดนี้กันนะ เรื่องที่เกิดขึ้นตอนนี้ไม่ได้เกี่ยวข้องกับข้า สิ่งสำคัญในตอนนี้คือต้องเพิ่มพลังการต่อสู้ให้ได้ โชคดีที่ตอนนี้เราได้เปิดทะเลแห่งจิตวิญญาณแล้ว โยม บอกอาตมาหน่อยได้ไหม ว่าไปเอาของพวกนี้มาจากไหน พระคงไม่ได้ถูกเขาจับได้หรอกใช่ไหม แน่นอน ผมก็แค่เก็บได้น่ะทำไมเหรอ ท่านสนใจเหรอ โฮโฮโฮระดับของโยมไม่ได้สูงนัก แต่สามารถเข้าไปในสุสานที่เปี่ยมไปด้วยพลังหยินเช่นนี้ได้ แล้วยังนำของเหล่านี้ออกมาได้อีกฝีมือคงไม่ธรรมดาเลยสิหนอ ท่าน พูดอะไรน่ะ ข้าไม่เข้าใจ ถ้าไม่ซื้อก็ไปเถอะ อย่าบังหน้าร้านข้าเลยอะท่านจะทำอะไรนะอาตมาเห็นว่าโยมกับพุทธศาสนาของเรามีชะตาต้องกัน สนใจไปกับอาตมาไหมล่ะ ปล่อยข้านะ ข้าไม่ไปไหนทั้งนั้น ไม่ต้องห่วง ถึงตอนนั้นผลประโยชน์ต้องมาหาโยมแน่ ท่านต้องบอกข้าก่อนไม่ใช่หรือว่าจะไปที่ไหน การทดสอบสุสานเผ่าเทพไทเสียครั้งนี้เป็นโอกาสที่ดีสำหรับนักเรียนที่มีความสามารถของเรา การทดสอบในแดนเจียหยินคราวก่อนถูกทำลายโดยผู้สืบทอดวิชามารข้าหวังว่าครั้งนี้มันจะผ่านไปได้โดยดีนะ งั้นการเลือกผู้นำในคราวนี้ แน่นอนว่าต้องเป็นกูฉางเกออยู่แล้ว ความแข็งแกร่งของเขาตอนนี้ยังไม่มีใครเทียบได้เลย เฮ้อ ตอนนี้เขาได้เป็นถึงบรรพบุรุษมนุษย์ผู้โดดเด่น แถมเพิ่งจะไปก่อเรื่องราวใหญ่โตไว้ที่ดาวกุลหนอีกไม่ใช่เหรอ ข้าว่าสำนักเจิ้นเซียนไม่น่ารองรับเขาได้แล้ว งั้นท่านผู้อาวุโสคิดว่าอย่างไงล่ะ ไม่ต้องให้กูฉางเกอไปแล้ว ลองให้โอกาสคนอื่นดูมั่งดีกว่ามั้งก็คิดว่า หวังกินเหยาเองก็ไม่ได้แย่นะ
ได้ยินว่าผู้อาวุโสสูงสุดเรียกหาท่านนี่เพราะเรื่องการทดสอบสุสานเผ่าเทพไทเสียเหรอ
ตาแก่นั่นอยากให้ข้าเป็นผู้นำแต่มันไม่มีประโยชน์อะไรเลย ข้าก็เลยปฏิเสธไป
ท่านผู้เฒ่า ก็ดีกับท่านดีนี่นา สำหรับตอนนี้ข้าอยากจับพวกที่เหลืออยู่ให้ได้มากกว่า หากมีเรื่องที่ไม่สามารถจัดการได้ในนั้น ค่อยบอกข้าก็แล้วกันนะ เดี๋ยวข้าจะช่วยเก็บของดีๆกลับมาให้เอง ท่านกับเจียง อะไรนะ เอ๊ะ พบร่องรอยใหม่ที่แดนโบราณเป่ยเจ๋อข้าต้องรีบไปแล้ว ไว้ค่อยคุยกันนะ แดนโบราณเป่ยเจ๋อ นั่นกองทัพของนายน้อยฉางเกอนี่ แดนโบราณเป่ยเจ๋อจงฟังให้ดี มีการยืนยันว่าหนึ่งในโจร13มีคนหลบหนีมาที่นี่ ผู้ใดปิดปากเงียบ จะถือว่าสมคบคิดกับพวกเขาทั้งหมด ไอ้พวกโจรบ้านั่น ทำไมไม่ปฏิเสธล่ะ นายท่าน พื้นที่โดยรอบของแดนโบราณเป่ยเจ๋อ เราได้ปิดกั้นไว้หมดแล้วขอรับ ที่เหลือ ก็อยู่ในเมืองนี้แล้วขอรับ นายน้อยฉางเกอ นายน้อยฉางเกอมาเยือนที่นี่จริงๆนายน้อยฉางเกอขอบคุณที่กำจัดโจรพวกนั้นให้กับเรานะ จากนี้ไปเราคงไม่ต้องกังวลใจอีกแล้ว ใช่แล้ว ขอบคุณที่ทำงานหนักนะขอรับ เราจะให้ความร่วมมืออย่างดีเลย ไม่ต้องสุภาพกับเรานักก็ได้ ในเมื่อเจ้าโจรพวกนั้นกล้ามาลับคมมีดข้า พวกมันไม่มีทางหนีรอดไปได้แน่ ในเมื่อเจ้ายังไม่กลับโลกปีศาจ งั้นมันคงจะยิ่งยากสำหรับเจ้านะ ไปคุณ นายน้อยฉางเกอไม่ต้องห่วง พวกเราจะทำการค้นหาอย่างเต็มที่ ไม่ปล่อยให้ผู้ต้องสงสัยเล็ดลอดไปได้อย่างแน่นอน ใช่แล้ว คนที่ทำให้นายน้อยฉางเกอขุ่นเคืองได้นั้น ไม่ใช่คนดีอะไรนักหรอก
ไม่คิดเลยว่ากูช้างเกอร์จะตามหาข้าเจอเร็วขนาดนี้ เฮ้อ ข้าทำให้พวกเจ้าลำบากมากพอแล้ว
ไปเหลียนเอ๋อ
ศิษย์ข้าพาเหลียนเอ๋อหนีไปทีนะ ไม่ต้องห่วงข้า
ท่านอาจารย์ ถ้าเราไปแล้วท่านล่ะ ด้วยร่างกายของท่านในตอนนี้ ไม่มีทางรอดพ้นจากการตามล่าของกู่ฉางเกอได้เลยนะ
ข้าคือคนที่กำลังจะถูกกู่ช้างเกอจับกุม พวกเจ้าหนีไปตอนนี้ มันยังไม่สายเกินไป นี่คือสมบัติที่ข้าขัดเกลามันขึ้นมาในตอนนั้น หลังจากนี้พวกเจ้าทั้งสอง ต้องใช้มันซ่อนตัวตนอยู่เงียบๆในมิติแห่งความว่างเปล่านั้นสักพัก
ท่านอาจารย์ นี่มัน
ด้วยยันหยกนี้ตราบใดที่ไม่ถูกขัดขวาง ก็ไม่มีใครสามารถตรวจจับร่องรอยของพวกเจ้าได้ทั้งนั้น ดังนั้นพวกเจ้าจงถือโอกาสนี้หลบหนีไปยังโลกปีศาจซะ ตามหาชายที่ชื่อจิ้นปู้ฝาน มอบสิ่งนี้ให้กับเขา เขาคือบุตรแห่งโชคชะตา
ท่านอาจารย์ ด้วยสมบัติล้ำค่าเช่นนี้ทำไมท่านถึงไม่ไปกับเราล่ะ
ข้าสอดแนมความลับแห่งสวรรค์มาทั้งชีวิต และตอนนี้ร่างกายของข้าก็หนักหนาเหลือเกิน อีกอย่าง ครั้งนี้ข้าดันไปยั่วยุกูฉางเกอเข้าเสียแล้ว ข้าเกรงว่าข้าคงจะต้องตายในไม่ช้า เหรียญเอ๋อ ช่วงนี้เจ้าคงเหนื่อยน่าดูเลยสินะ คนที่ข้าติดหนี้มากที่สุดในชีวิตนี้ก็คือเจ้า
ท่านพ่อไม่ต้องพูดอะไรแล้ว เหนียนเอ๋อเข้าใจ
ทุกสิ่งมีเหตุผล ทุกสิ่งคือวัฏจักรที่เวียนวน จำไว้ อย่าคิดที่จะแก้แค้นให้กับข้าเด็ดขาด กูช้างเกอเป็นคนที่อันตรายเป็นอย่างยิ่ง แย่แล้ว พวกเจ้ารีบหนีไปเร็ว
ดูเหมือนผู้สมคบคิดของท่านจะใช้สมบัติมิติหนีไปแล้วสินะ
เขาสังเกตเห็นได้ยังไง เป็นไปไม่ได้ เขาอยู่ในระดับกึ่งอาวุโสเองนี่ ไม่ ชายผู้นี้ไม่สามารถทำกับเขาเหมือนระดับกึ่งอาวุโสสูงสุดคนอื่นได้ แม้แต่จักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่ ยังไม่ให้ความรู้สึกที่น่าสะพรึงกลัวเท่าชายคนนี้เลย
เจ้าคือไปคุณ ปรมาจารย์ปีศาจสินะ สั่งเสียเสร็จแล้วหรือยังล่ะ
นายน้อยฉางเกอ เพียงเพื่อตามหาข้ากับลงมือเสียใหญ่โตเช่นนี้ นับเป็นเกียรติอย่างยิ่งจริงๆ
สำหรับคนที่กล้าทำให้ข้าขุ่นเคือง ปกติแล้วข้าไม่ปล่อยให้มีชีวิตรอดไปได้หรอกนะ ดังนั้นข้าจะตามหาเขาให้พบ ไม่ว่าจะต้องพลิกแผ่นดินตามหาก็ตาม จากนั้นค่อยฆ่าเขาซะ
กูช้างเกอ หากเจ้าเป็นผู้ฝึกมารเช่นนี้ต่อไป เจ้าจะกลายเป็นผู้นำลัทธิมาร
แต่ว่าตอนนี้ข้าเปลี่ยนใจแล้ว ข้าค้นพบแล้วว่าเจ้าจะมีประโยชน์ต่อข้าที่สุด ก็ต่อเมื่อเจ้ายังมีชีวิตอยู่
เจ้าหมายความว่ายังไง จะฆ่าก็ฆ่า ข้ายอมแล้ว
ไม่มีอะไรหรอก ข้าก็แค่สงสัยบางอย่าง เรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อกี้ เจ้าจะอธิบายยังไงดีล่ะ สองคนนั้นนี่ หนีไปไวจริงๆนะ
ข้าไม่เข้าใจว่าเจ้าจะพูดอะไร
ไม่เข้าใจก็ไม่เป็นไร ค่อยๆเป็นค่อยๆไปก็ได้ ยังไงหลังจากวันนี้
อ้อ อ้อ
ความแข็งแกร่งของกูฉังเกอร์มันน่ากลัวมากจริงๆ ท่านอาจารย์ เงียบ เจ้าอยากโดนจับกลับไปหรือไง พี่เหลียนเอ๋อไม่ห่วงท่านอาจารย์บ้างเหรอ นี่มัน
เจ้าทำอะไรกับพลังของข้า
พลังแปลกประหลาดที่เต็มไปด้วยความโลภและความอาฆาตพยาบาทนี้ ราวกับมีบางอย่างค่อยๆอย่างลากฝังลึกลงมาในทะเลแห่งจิตวิญญาณของข้า ชั่วร้ายมาก นี่เจ้า อยู่ในระดับใดกันแน่ สิ่งที่เจ้าต้องรู้ไว้มีเพียงแค่ว่า ชีวิตของเจ้านับจากนี้ไป ข้าจะควบคุมมันเอง กูช้างเกอถึงเจ้าจะไม่ฆ่าข้า ข้าก็จะตายในไม่ช้าอยู่ดี ไม่ว่าเจ้าคิดจะทำอะไรอยู่ มันก็ไม่มีประโยชน์ อย่ากังวลใจไปเลย หอหยกซุนเฟิงปี้ ดูเหมือนข้าคงต้องให้อี้เหมยตรวจสอบสถานที่นี้ดูสักหน่อยแล้ว เอาละ พาตัวเขากลับไปที่สำนัก รับทราบ กูช้างเกอ เรื่องนี้ทำคนเดียว ก็ต้องรับผิดชอบคนเดียวสิฆ่าข้าซะ ยุติความแค้นลงเท่านี้แหละ เป็นไปไม่ได้หรอก กระเทียมน่ะ หั่นทั้งหัวไม่ได้หรอกนะ ต้องเด็ดไปทีละกลีบสิ เอ๊ะ เขามองเห็นเราผ่านกระจกด้วยเหรอ ไม่เห็นเคยได้ยินเรื่องแบบนี้เลย เป็นไปไม่ได้ เขาสัมผัสถึงพลังของข้าได้ด้วยเหรอ พี่เหลียนเอ๋อ ต่อไป เราเอาไงดีล่ะ ในฐานะเด็กหนุ่มอัจฉริยะ กูช้างเกอคือคนที่ใครๆก็ต่างเกรงกลัวอยู่แล้ว แม้แต่ไปว่าที่อยู่ตรงหน้าข้า เราควรทำตามที่อาจารย์บอก และมุ่งหน้าไปหาจิ้นปู้ฝานที่โลกปีศาจหรือเปล่า จิ้นปู้ฝานเหรอ ความทรงจำที่แสนยาวนานนั้น นั่นมันกรณีที่ท่านพ่อถูกกูชังเกอสังหารต่างหาก แต่ตอนนี้เขายังมีชีวิตอยู่ เราต้องลองคิดหาทางช่วยท่านพ่อออกมาก่อนไม่ใช่หรือไง ถ้าช่วยไม่ได้ เราค่อยไปโลกปีศาจก็ยังไม่สาย ข้าเชื่อพี่เหลียนเอ๋อ ได้ยินว่าผู้ที่จุติลงมายังสุสานเทพไทเสียครั้งนี้ คือบรรพบุรุษของเผ่าเทพไทเสีย ระดับพลังยุทธของเขาเหนือกว่าระดับอาวุโสสูงสุดแล้ว เป็นไปได้ว่า อาจจะมีบัลลังก์เทพด้วย บัลลังก์เทพนั่นมันสมบัติสูงสุดเลยนี่ ถ้าพวกเราได้มันมาครอบครอง แม้แต่กูช้างเกอเราก็สู้ได้แน่ ท่านผู้เฒ่า ที่นี่คือที่ที่สุสานบรรพบุรุษเผ่าเทพไทเสียจะเกิดขึ้นนี่ ใช่แล้ว ผู้อาวุโสในตำนานเท่านั้น ไม่ธรรมดาเลยจริงๆ ดังนั้นสถานที่ที่เขาจะปรากฏครั้งนี้ จึงดึงดูดผู้คนจำนวนมากที่ต้องการสิ่งนั้นมาด้วย ท่านนักบวชข้าเพิ่งจะเปิดทะเลแห่งจิตวิญญาณเมื่อไม่นานมานี้เองนะ แบบนี้ไม่ใช่ขอความช่วยเหลือข้าแล้ว ท่านขอให้ข้ามาตายมากกว่า โยมเจียงอย่ากลัวไปเลยอาตมาทำงานให้เผ่าเทพไทเสีย ความสามารถของโยมมีความสำคัญอย่างยิ่งในการยึดครองมรดก โยมกับอาตมาจะได้รับการคุ้มครองจากพวกเขา และไม่เกี่ยวข้องกับศึกครั้งนี้แน่นอน หากพวกเขามีพลังมากขนาดนั้นจริงๆ พวกเขาจะปล่อยให้คนมากมายขนาดนี้เข้ามาในสุสานบรรพบุรุษของตัวเองได้ยังไง
เฮ้อ เรื่องนี้มันก็ช่วยไม่ได้นี่นะ ยังไงเสีย มรดกของผู้ที่แข็งแกร่งในอดีตย่อมเป็นที่หมายปองของทุกฝ่ายในปัจจุบันอยู่แล้ว มันเป็นเรื่องที่เลี่ยงไม่ได้จริงๆโยมเจียงไปพบองค์หญิงลวดสนกับอาตมาก่อนเถอะ
นั่นมัน หลัวอินงั้นเหรอ
นั่นพลังของวังเต๋าเทียนเซียนนี่ พวกเขาแข็งแกร่งมากจริงๆ แต่ตามที่ได้ยินมาสาวกที่พวกเขาส่งมาในครั้งนี้สู้เผ่าเทพไส้เสียไม่ได้หรอก
หากได้พบนาง ไม่เพียงแต่มันจะทำร้ายข้าเท่านั้น แต่มันจะทำร้ายนางด้วย หลัวอิน รอข้าก่อนนะ
โยมเจียงนี่โยมคงจะไม่ได้หลงรักเซียนคนไหนหรอกใช่ไหม โทษทีโทษที อาตมาอาจจะพูดมากไปหน่อย แต่อย่าได้คิดเพ้อฝันนักเลยโยมไม่คู่ควรหรอก
เอาอะไรมาไม่คู่ควรเล่า
สาวกที่สามารถเข้าสู่วังเต๋าเทียนเซียนได้ทุกคนล้วนมีภูมิหลังครอบครัว และมีความสามารถเฉพาะตนที่ยอดเยี่ยม เกณฑ์ในการคัดเลือกของพวกเขาเป็นรองแค่สำนักเจิ้นเซียนเท่านั้นเอง
ภูมิหลังครอบครัวที่โดดเด่น ความสามารถเฉพาะตนที่ยอดเยี่ยม ท่านนักบวช ข้าไม่เชื่อในโชคชะตาหรอก
ศิษย์น้องหลัวอิน อย่ามองไปทั่วแบบนั้นนักสิ ระดับพลังยุทธของเจ้ายังต่ำนะ ต้องมีสมาธิหน่อย ค่ะ ขอบคุณศิษย์พี่ซ่งฉินที่เตือนฉันนะ ทำไมรู้สึกเหมือนใคร กำลังจ้องเราอยู่เลยล่ะ จริงสิศิษย์พี่ ฉันเห็นคนอื่นๆก็มากันหมดแล้ว แต่คนจากสำนักเจิ้นเซียนยังไม่มากันอีกเหรอ ตามหลักแล้วสัตว์ประหลาดพวกนั้นเองก็คงจะไม่พลาดหรอก แต่เพราะสุสานเทพยังไม่เปิด อ๋อ ข้าเข้าใจแล้ว สิ่งที่ศิษย์น้องเสี่ยวอยากจะถามก็คือ ทำไมนายน้อยฉางเกอยังไม่มาอีกสินะ
ที่แท้ก็คิดถึงนายน้อยฉางเกอนี่เอง
เปล่านะ ไม่ใช่สักหน่อย อย่ามาเดากันว่ามั่วสิ หลัวอินก็แค่ถามไปเฉยๆเอง ศิษย์น้องหลัวอิน ถ้าได้เจอนายน้อยฉางเกอ ก็พูดจาดีๆเข้าล่ะ หากตระกูลซ่งของเราได้รับความโปรดปรานจากนายน้อยฉางเกอบ้าง เราต้องประสบความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่แน่นอน ศิษย์พี่ก็พูดไปเล่นไป หลังจากเข้าสู่วังเต๋าเทียนเซียน ผู้อาวุโสและสาวกคนอื่นๆ ก็ดูแลเราดีมาก มีทั้งทรัพยากรและยาแบบไม่จำกัด คำว่ากู่ฉางเกอนั้น มีน้ำหนักมากขนาดไหนในโลกที่กว้างใหญ่นี้กันนะ ท่านพี่ ท่านว่ากูฉางเกอจะมาหรือเปล่า
ทำไมล่ะ คิดถึงเขาหรือ น่าเสียดายที่ข้าต้องยอมรับการฝึกจากตระกูล ไม่งั้น เราคงกำลังคุยอยู่กับเขาอยู่ในตอนนี้ที่สำนักเจิ้นเซียนแล้ว
น่าเสียดายที่คุณสมบัติของข้าเองก็ไม่สามารถไปที่นั่นได้
ข้าไม่คิดเหมือนกันนะว่า ชื่อเสียงของพี่กูจะเติบโตขึ้นมากขนาดนี้ หลังจากแยกกันไปที่หนานเฉิง เฮ้อ ต้องเจอท่านพี่อีกแล้วเหรอ น่ารำคาญจริงๆเลยนะ
ก็นั่นนะเซ เร็วเข้า ไม่งั้นกองกำลังอื่นได้ไปถึงที่นั่นก่อนเราแน่ๆ สถาบันที่ยิ่งใหญ่ของเราจะพลาดเรื่องแบบนี้ไปได้ไงกันล่ะ เลี่ยวกวนหวัง ทั้งหมดนี่เป็นความผิดของท่านนะ
เกี่ยวอะไรกับข้าไม่ทราบ
พี่หมิงคง ผู้นำของเราคนนี้ดูไม่ค่อยฉลาดเท่าไหร่เลยนะ นิดนึงแหละนะ ไม่รู้ทาง และจะสุ่มทำบ้าอะไรไม่ทราบ
เฮ้อ ข้าเป็นผู้นำนะ
ข้าก็นำได้เหอะ
กูช้างเกอ เจ้าอยากรู้อะไร แค่ใช้วิชาตามรอยวิญญาณก็รู้แล้วหรือเปล่า จะทำแบบนี้ไปทำไม
หอหยกซุนเฟิงปี้ถูกสร้างขึ้นเมื่อ 6,000 ปีก่อน เป็นช่วงเวลาที่โลกปีศาจตกอยู่ในความสับสนอลหม่าน ไปคุณมีภรรยาและลูกสาวคนหนึ่งในชีวิตของเขา พอเขาสอดแนมความรักสวรรค์ เขาจึงถูกสาปทำให้ภรรยาของเขาเสียชีวิตเร็ว ส่วนลูกสาวของเขา นางชื่อว่าไปเหลียนเอ๋อ ได้หายไปอย่างไร้ร่องรอยเมื่อ 6,000 ปีก่อน ไปคุณคือปรมาจารย์ปีศาจใต้ปกครองของจักรพรรดิปีศาจส่วนหยาง ทั้งคู่เป็นเพื่อนสนิทกัน และบังเอิญว่าจักรพรรดิปีศาจส่วนหยางเองก็มีบุตรคนหนึ่งเช่นกัน หากบุตรชายของจักรพรรดิปีศาจส่วนหยาง เป็นบุตรแห่งโชคชะตา เช่นนั้นไปเล่นเอ๋อคนนี้ ก็คงจะเป็นนางเอกของเขา มาลองทดสอบเขาก่อนแล้วกัน ผู้อาวุโสไปคุณอยู่ในนี้คนเดียวน่าจะเหงาๆสินะ ให้ข้าช่วยหาใครมาอยู่เป็นเพื่อนดีไหม
หมายความว่าอย่างไง
เพียงแต่ข้าก็แค่คิดว่า บางทีเจ้าอาจจะต้องการใครสักคนมาดูแล
เจ้าหมายความว่าอย่างไงกันแน่
เดี๋ยวไปเลี้ยนเอ๋อก็จะมาช่วยเจ้าแล้ว
อะไรนะ ไม่ เจ้าหลอกข้า ลูกสาวข้าไม่มีทางมาช่วยข้าแน่ ข้ากับนางไม่ได้พบกันมานาน 6,000 ปีแล้ว
อ้อเหรอ ดูท่าจากความจำเสื่อมสินะ หนึ่งในสองคนที่หนีออกไปจากเมืองโบราณเป่ยเจ๋อคือไปเหลียนเอ๋อลูกสาวของเจ้าไม่ใช่เหรอ ใครจะคิดว่าตอนนี้ นางจะเป็นนายที่อยู่เบื้องหลัง หอหยกซุนเฟิงปี้ นางกตัญญูมากนะ ไม่ต้องห่วง
กูช้างเกอ เจ้าจะทำอะไรกับลูกสาวข้า
นางจะปลอดภัย ก็เพียงชั่วคราวนี้ละ แต่ต่อไปก็ไม่แน่ ที่ข้าไม่ฆ่าเจ้า ก็เพราะต้องการใช้เจ้าเป็นเหยื่อล่อ เจ้าน่ะ ทำไมถึงได้มีน้ำใจขนาดนี้ ตั้งแต่หนุ่มๆเลยนะ
เจ้าจะถามอะไร ข้าจะยอมบอกทั้งหมด แต่อย่าทำร้ายลูกสาวข้าเลย นางไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ ทั้งหมดข้าเป็นคนทำเอง
ทำไมถึงปล่อยให้พวกลูกสาวของเจ้าหนีไปที่โลกปีศาจล่ะ เท่าที่ข้ารู้มา ตอนนี้โลกปีศาจไม่ได้เป็นมิตรต่อพวกเขาเลยนะ
ข้าขอให้พวกเขาส่งอะไรบางอย่างไปยังโลกปีศาจ นี่คือคำสัญญาที่ข้าให้ไว้กับเพื่อนเก่า
อะไรบางอย่าง
ข้าก็ไม่รู้หรอกนะว่ามันคืออะไร นั่นก็เป็นแค่ถุงเท่านั้น ไม่รู้ว่าในนั้นมีอะไรอยู่บ้าง จริงๆนะ ข้าไม่ได้โกหก
เจ้าต้องการส่งมอบมันให้กับจิ้นปู้ฝาน บุตรแห่งจักรพรรดิปีศาจส่วนหยางที่เสียไปเมื่อ 6,000 ปีก่อนงั้นเหรอ
เจ้ารู้ได้ยังไง นี่เจ้า
ตรวจพบบุตรแห่งโชคชะตา บุตรแห่งจักรพรรดิปีศาจจินปู้ฝาน
มีความลับที่ยิ่งใหญ่ซ่อนอยู่ในโลกปีศาจ ราชินีซีเหยา ไม่แน่ว่านางอาจจะเป็นหมากที่กำลังถูกใช้อยู่ก็ได้ ดูเหมือนคงจะต้องควบคุมนางโดยสมบูรณ์เท่านั้น ถึงจะมีโอกาสเดินหมากเกมนี้ต่อได้
นายท่านมีข่าวมาขอรับ
โอ้ สุสานเทพไทเสีย เจียงเฉิน บุตรแห่งโชคชะตาไปที่สุสานเทพไทเสีย นั่นมันที่ที่พวกหมิงคงจะไปกันไม่ใช่เหรอ คราวนี้สมบัติอยู่ในสุสานเทพอย่างแน่นอน ดูเหมือนคงจะต้องไปดูสักหน่อยแล้ว
ถวายบังคม องค์หญิงหลัวเซิน โยมเจียง อย่าเงยหน้าล่ะ
อ้า
สามเหา กล้าได้ยังไงถึงได้มองตรงมาที่องค์หญิงหลัวเซินเช่นนี้
เจียงหลัวเซิน เจียงหมิง
ผู่ตู้ นี่คือคนที่เจ้าหามาหรือ หวังว่าเจ้าจะไม่ทำให้พวกเราผิดหวังนะ